เราได้คุยกันไปตั้งแต่ความเป็นมาของพระราชประวัติ พระเจ้าตากมีประเด็นอะไรที่คุณเสงอยากจะเพิ่มเติมอีก
ในช่วงตอนที่ท่านรับราชการอยุธยา เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
พระเจ้าตากก็จะอยู่ในบทบาทของกษัตริย์ ที่สืบต่อเนื่องมาจากอยุธยา
ครับ
การขึ้น ครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ของท่านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีความราบรื่นเราพบบันทึกของชิงสือลู่หรือเอกสาร
ครับ
ของราชวงศ์ชิงก็ทรงตำหนิ ว่าท่านเนี่ยเป็นสามัญชนควรที่จะไปหาเอารัชทายาทหรือผู้ที่ มีเชื้อพระวงศ์เดิมกลับมาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือในที่สุดเนี่ย เจ้าต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมหมื่นเทพพิพิธ
ครับ
เจ้าศรีสัง เจ้าจุ้ย
ครับ
ใช่ไหมในที่สุดก็ ถูกปราบแล้วพระราชสารที่พระเจ้าตาก ตอบกลับไปถึงกษัตริย์เฉียนหลงเนี่ย ก็บอกว่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีผู้สืบทอดจากกรุงศรีอยุธยาแล้วข้าพเจ้าเองเนี่ยซึ่งก็เป็นคนที่พยายามรวบรวมหัวเมืองต่างๆเข้ามาไว้แล้วก็ได้รับการยอมรับ จาก ราษฎรผู้คนมากมาย เห็นสมควรว่าข้าพเจ้าเนี่ยก็ควรจะที่จะขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลดินแดนแถบนี้ต่อไปให้มีความสุขสงบ จากราชสำนักจีนจึงเริ่มยอมรับ
จริงๆแล้วบทบาทของพระเจ้าตากสินเองเนี่ยถ้าหากว่ามองกันในเชิงลึกจริงๆเราจะมองในเรื่องของการ ทำธุรกิจมากกว่าในเรื่องของการค้า
บทบาทของท่านอันนี้คือท่านก็อาจจะเก่งทั้งเรื่องค้าขายเก่งทั้งเรื่องรบด้วย
ครับ
นะเพราะว่าตลอดรัชสมัยท่านที่สงครามแทบจะตลอดเลยนะฮะพอปลายรัชกาลอย่างที่บอกก็เกิดกบฏ นะฮะเกิดกบฏพระยาสันอย่างที่เราทราบนะในที่สุดท่านก็สละราชบัลลังก์แล้วก็บวช
ครับ
นะก็ว่ากันว่าบวชอยู่ในวัดอรุณเนี่ยนะฮะอยู่ที่โบสถ์แม้กระทั่งจุดสิ้นสุดของพระเจ้าตากเนี่ยก็เต็มไปด้วยปมปริศนาอีกมากมายก่ายกอง
อือหือ ครับ
นะซึ่งเดี๋ยวเราคงจะต้องมาคุยกันต่อนะฮะช่วงปลายรัชสมัยของพระเจ้าตากเนี่ยนะฮะที่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ก็คือเรื่องพระสติ
อืม
เนี่ยในพงศาวดารจะใช้คำว่าฟั่นเฟือนหรือปัจจุบันบางคนก็มองไปถึงว่าบ้า
ครับ
หรือไม่บ้ากันแน่